Your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.
กลับมาพบกับช่วงของแซ่บโซเชียลกันแล้วนะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ สี่ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ ไปที่เรื่องแรกกันเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของหนูน้อยเท้าไฟว่าอย่างนั้นเถอะมีการแชร์กันใน Facebook นะครับ เห็นถึงลีลาอันแหมสุดสะเด้าของหนูน้อยคู่หนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่นั้นเขาส่งไปเรียนลีลาศนะฮะเรียนไปเรียนมาแม่ไม่น่าเชื่อครับ เรียนรู้เร็วไวเหลือเกินนะครับ จนกลายเป็นหนูน้อยเท้าไฟมีการแชร์กันในโลกโซเชียลจะเป็นอย่างไรนั้นอย่ารอช้า ไปชมกันเลยครับ ไปเลยครับ แม่ ดูแล้วนี่นะครับแหมถ้าผมมีลูกมีเต้าเนี่ยอยากจะส่งไปเรียนเหมือนกันแหมจะเท้าไฟอย่างนี้หรือเปล่านะครับเอาละครับเราไปที่ข่าวที่สองกันข่าวนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของผลการวิจัยเขาว่าอย่างนั้นนะครับมีถูกแชร์กันในโลกโซเชียลอีกเช่นเดียวกันนะครับหลายๆคนก็แชร์ส่งต่อส่งต่อกันไปแต่อยากจะบอกว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้นี่ทำเอาสาวไทยน้อยอกน้อยใจกันทีเดียวนะครับเพราะว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้นั้น ถูกแชร์กันออกมาแล้วนี่แหม สาวๆไม่อยากจะแชร์ต่อครับดูแล้วรู้สึกว่าแหมน้อยอกน้อยใจส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมภาพนี้กันเลยครับ เรื่องราวของงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นการสำรวจจากสาวๆจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับเป็นการสำรวจเรื่องของหน้าอกหน้าใจว่าสาวประเทศไหนในโลกนั้นจะมีไซส์แบบไหนอะไรยังไงผลปรากฏว่าอย่างที่เห็นอยู่ในแบนเนอร์นี้เนี่ยนะครับสาวไทยของเรานั้นหน้าอกหน้าใจเล็กที่สุดในโลกครับแม่แต่จริงเท็จยังไงไม่ทราบนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ถูกแชร์ออกมาจะจริงจะเท็จยังไงก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันเอาเองแล้วกันผมพิสูจน์แทนไม่ได้นะฮะแต่ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจครับสิ่งเหล่านี้มันพัฒนากันได้นะครับอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะครับสำหรับสาวๆนะครับก็เป็นแค่ผลงานวิจัยที่ถูกแชร์ออกมาก็คงต้องไปสำรวจตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไปที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวการของการแข่งขันฟุตบอลโลกที่เพิ่งจบกันไปหมาดๆเป็นความปราชัยแบบหมดรูปต้องเรียกว่า ช็อกกันไปทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแข่งขันระหว่างบราซิลกับเยอรมันนะครับยอดทีมจากยุโรปผลปรากฏว่าแม่ บราซิลแพ้ไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับต้องถือว่าเป็นสถิติที่แม่ ช็อกกันไปทั้งโลกส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับหลายๆคนคงทราบไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในกระแสโลกโซเชียลเขามีการแชร์กันเรื่องราวของแบนเนอร์ต่างๆจะเป็นอะไรนั้นนะครับไปชมกันเลยครับ แบนเนอร์ที่ว่านี้นั่นก็คือเรื่องราวของเสื้อนะครับเสื้อที่ถูกแชร์กันออกมามีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการชนะของเยอรมันนะครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งที่มีเหนือบราซิลนั่นเองนะครับแล้วก็มีการแชร์กันในรูปแบบต่างๆเป็นแบนเนอร์นะครับจะว่าตอกตอกย้ำก็ได้หรือว่าอาจจะทับถมก็ได้เหมือนกันแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นควันหลงจากการแข่งขันคู่ล่าสุดในรอบรองชนะเลิศระหว่างบราซิลกับเยอรมันนะครับเอาละครับผมจะปิดท้ายกันนะครับในเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในแวดวงไปรษณีย์ของไทยนะครับที่ผ่านมาเกิดขึ้นมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นส่ง iPhone และกลายมาเป็นก้อนหินนะครับหรือการส่งพัสดุที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนักในการขนส่งมีการโยนไปโยนมาล่าสุดนั้นมีการแชร์นะครับภาพต่อไปนี้เป็นภาพที่เกี่ยวกับการส่งพัสดุนะครับจะจริงจะเท็จอย่างไรอาจจะต้องไปตรวจสอบกัน นี่เป็นภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือภาพของเต่านะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรมีการส่งผ่านทางไปรษณีย์นะครับเอา พลาสเตอร์แปะเอาไว้นะครับทั้งเท้าทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าหลังเนี่ยนะครับแปะเอาไว้แล้วมีการใส่กล่องส่งทางไปรษณีย์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเต่าตัวนี้นั้นเสียชีวิตหรือไม่แต่ก็มีการส่งแชร์กันออกมาในโลกของโซเชียลว่า ต้องระมัดระวังและจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ควรส่งทางไปรษณีย์นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดการ เสียหายแล้วก็อาจจะทำให้สัตว์นั้นเสียชีวิตได้เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกว่าใจหนึ่งก็สงสารเต่าเหมือนกันนะไม่มีทางเลือกในการที่จะเดินทางเพราะว่าถูกเจ้านายนั้นแหมรวบหัวรวบหางใส่กล่องส่งทางไปรษณีย์หวังว่าภาพภาพนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในไปรษณีย์นะครับหาทางในการจัดส่งวิธีการอื่นจะดีกว่าไหมนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของโซเชียลมีเดียที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ